ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารในเทศกาลแบบนี้มีความสุขอย่างนี้
โอ้โหสดชื่น
เพราะชีวิตเราขาดหวานไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้วผมอยู่เมืองนอกเมืองนากันมาของหวานอย่างนี้ไม่ได้เลยผม
จริง เราขาดหวานไม่ได้
ธรรมดาเลย dessert ผมก็เลยเอาเชฟมา แล้วก็เอามาทำอะไรให้เรากินกัน อย่างหนึ่งที่เราทำกันได้จริงๆนะ แล้วก็มีความสุขในการทำในครอบครัวได้ด้วยก็คือเคลมบูเล่
ครับ
อันนี้ทำได้จริงๆ
จริงเหรอ
แล้วจริง
จริงๆทำได้ทำได้
ๆแล้ววันนี้เชฟจะมาสอนเราว่าทำอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราจะทำเราก็ต้องทำตามที่เชฟก็สอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทำไปร้านนี้เลยครับ
ครับ
ร้านนี้ชื่อว่าเชฟ By Chef Bakery
By Chef Bakery and Bistro
By Chef Bakery and Bistro นะครับ
ครับ
วันนี้เขาสอนครีมบูเล่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภูสิทธิ์บุญสิทธิ์จาก By Chef Bakery and Bistro ครับ พี่เอครับ
เชฟเอครับ
พี่เอสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเชฟเอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือคนที่ผม อยากจะฝากท่านผู้ชมและอยากจะบอกให้ท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านเป็นใครก็ตาม ไม่จบอะไรเลยนะครับ
หมายถึงว่า
ไม่ได้ ไม่ได้จบทางด้านนี้ ไม่ได้เรียน
ครับไม่
ไม่ได้
หนังสือ
ได้เรียนมา
เรียน
ไม่เรียน
ไม่
จริงเหรอ
เลยครับ
ได้เรียน
ครับพี่เอ
จริง
ขนม
ไม่ได้เรียนมาครับ
ครับ
อะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เรียนมาเลย แต่เป็นทั้งเชฟของคาวและของหวาน
ฮะ
และร้านนี้ก็เป็นร้านของตัวเอง ชื่อว่า By Chef Bakery and Bistro
เอาของพี่เอเองใช่ไหมครับ
ของตัวเองเองเลย
ใช่ครับ
แล้วทำทั้งของคาวและก็ของหวาน และ เรียกได้ว่าหนึ่งครูพักลักจำสองฟังมากกว่าพูด
ใช่ครับ
อืม
เวลาเขาสั่งเขาสอนอยู่ในวงการโรงแรมในร้านในโรงแรมใหญ่
ฮะ
ๆ ผมไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวหาว่าไปเอาชื่อเขามาอีกแต่โรงแรมใหญ่
อ่า
ๆ เลย อยู่มากี่ปี
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบ กว่าปี แต่อยู่มาจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยอะจากเขาไล่ไปล้างจานอะ
ใช่ครับ
จนไล่มาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านได้แล้ว
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยทำงาน ด้วยความตั้งใจจริง ๆ ร้าน By Chef Bakery and Bistro อยู่ที่
ถนนราชพฤกษ์ครับ
ตรง
เลขที่ห้าสิบห้าทับสองศูนย์ครับ
มันใกล้อะไรไหมพี่เอ
โอ้จะโอ้จะส่งจดหมายหรือไงเลขที่ห้าห้าทับสองศูนย์
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแบบสมมติเวลาเราจะขับ
นี่จะให้
ไม่ใช่
รถไปพี่เอหนูจะต้องสังเกตอะไรแล้วถึง
ใกล้ๆอะไร
เออ
จะเจอ
เอ่อตรงข้ามกับโรงเรียนเด่นล่าครับ
อ๋
แค่นั้นแหละ
ครับ
แค่นั้นแหละที่เรา
อโอเค
เยื้องๆหน่อย
ต้องการ
เดี๋ยวปักหมุดก็เจอ
โอเค โอเค
ครับ
เวลาพูดก็ต้องล้อเล่นกันบ้าง
ใช่
ครับ
แต่ว่าแกตั้งใจให้ส่งจดหมายไป
ไม่ใช่ครับผม
ครับ
แกเลยบอก
แกตั้งใจ
ตรง
ที่อยู่
ให้ไปไม่ผิดเลย
ข้ามกับโรงเรียนเดลล่า
อ๋อเหรอผมนึกว่าแกจะให้ส่งจดหมายไป
ครับผม
เชฟ
ครับ
เคลมบูเล่เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยในสายตาของเชฟมันทำง่ายหรือยาก
ทำง่ายครับทำง่ายครับ
ง่ายเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ผมพูดถูกใช่ไหมทำบ้านที่บ้านทำกันก็ได้
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าขี้เกียจทำไปที่นี่ เดี๋ยวดูเอาเองก็แล้วกันและที่สำคัญที่สุดเรามีทั้งของคาวและของหวาน
ครับ
By Chef Bakery and Bistro ขายอะไรบ้าง
ก็มีพิซซ่าอาหารใต้ก็มีนะครับผมเป็นคนใต้
เอาเหรอ
เออจังหวัดไร
ครับ แต่ว่านคร
พี่เป็นคนที่ไหนคนคนนครคน
คน นครสิ
นี่คนนครสิ
คนนครศรี
พี่น้องผมคนคอน
ว้าวคนคอนะ
โอ
ค้นคอนพัน
ขอขอ
โอ
นี
ไหนอะขอไหน้อะ
คอนวัน
แล้วดูแล้วดูหน้าพี่เอนะพี่เออย่างเงี้ย
เศร้าเลยผิดหวังมาก
เอาผิดหวังนะพี่เอผิดหวัง
ผิดหวังมากนึกว่านครศรีนครหวันท่านผู้ชมฮะลองมาดูกันนะฮะดูดีๆเลยนะครับ By Chef Bakery and Bistro เสนอครีมบูเล่ครับนี่ฮะน้ำพักน้ำแรงนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ลูกชายนะครับหัวแก้วหัวหอยนะวันนี้มาด้วยนะฮะน่ารักน่ารักนะนี่เครื่องทั้งหมดเห็นไหมมันง่ายเริ่ม
น่ารักมาก
ครับ
ต้นจาก
ไข่แดงครับไข่แดงแปดฟองครับ
เอาเฉพาะไข่แดง
ครับ
ของไข่ไก่แปดฟอง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ แยกไข่ก่อนครับ
อ่าตีให้มันแตกซะก่อน
ครับแล้วก็ใส่น้ำตาลไปครับหนึ่งร้อยสิบกรัมครับ
หนึ่งร้อยสิบกรัมน้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทรายครับแล้วก็กลิ่นวานิลาครับประมาณห้ากรัมครับ
ห้ากรัมครับ
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็นมจืดครับห้าร้อยกรัมครับ
นี่ครับ
แล้วก็ วิปปิ้งครีมครับวิปปิ้งครีมห้าร้อยกรัมครับ
ครับตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันครับ
ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตีให้เข้ากัน
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาไปใส่กะละมังครับ
ครับ
แล้วก็เอาไปตุ๋นอีกทีนึงครับ
เพื่อจะไปตุ๋น
ครับให้มันมีความร้อนแล้วก็ให้มันมี texture จับตรงหม้อนิดหน่อยจบกะละมัง
มัน เชฟเวลา ตุ๋นนี่มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าถึงสิบนาทีครับ
กว่ามันจะจับ มันมันถึงจะเริ่มจับนี่นี่นี่มันถึงจะเริ่มเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ครับแล้วก็มากรองครับ
แล้ว เอาไปกรองอีกครั้งครับเนี่ยคนเชฟทำของหวานจะทำอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องกรองฮะเสร็จแล้วเอาไปตวง
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ตวงครับสี่ออนครับหนึ่งที่
เพื่อไปใส่ใน
มะพร้าวครับที่เราเตรียมเอาไว้
มะพร้าวอ่อนครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะใส่ลงไปอย่างนี้เลย ที่ละเท่าไหร่นะเชฟ
สี่ออนครับ
สี่ออน
ครับ
เสร็จแล้วนำทั้งหมดไป
อบครับ
ในอุณหภูมิ
ร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบองศาครับ
เป็นเวลา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้กินเนี่ยครีมบูเล่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเอาออกมาแล้วมา
ครับ แรปเก็บเอาไว้ครับในตู้เย็น
ต้องแรปก่อนมันร้อนมากนะฮะต้องแรปอย่างนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเอาไปไว้ในตู้เย็นไว้นานเท่าไหร่เชฟ
ครับ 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 อ่าหนึ่งคืนครับ
หนึ่งคืนมันถึงจะเซ็ตตัว
ครับ ใช่ครับ
อันนี้จะเซ็ตตัวแช่ไว้หนึ่งคืน
แล้วเนื้อก็ จะ smooth ครับเนื้อเขา
เนื้อมันจะ smooth
ครับ
แต่เวลาที่ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยพอเราจะกินจริงๆนะต้อง
ครับ เอามาโรยน้ำตาลครับ
มาใส่ นี่
โรยน้ำตาล
โรยน้ำตาลทรายอย่างนี้ไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะโรยฮะแล้วเทออกเพื่อที่จะ
ครับ ครับเพาะ
burn
เบลนครับ
นี่ฮะ
ครับ
burn ให้มันกลายเป็นคาราเมลหน้าอย่างเงี้ยสวยๆอย่างนี้
ครับ ครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครีมบูเล่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ ก็เลยมาอยู่ตรงหน้าผมอย่างนี้เห็นไหมท่านผู้ชมครับมันทำง่ายไม่ได้ยากอะไรนะฮะจริงๆมันยากจริงๆตรงไอ้ตุ๋นส่วนผสมนะเพราะว่ามันต้องไม่ให้แตกมัน
นี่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 
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่ครับเป็นเทคนิคครับ
เทคนิคคือห้ามแตกมันไม่นั้นต้องคนตลอดเวลาฮะ
ครับอย่าให้ร้อนเกินไปครับ
อย่าให้ร้อนถ้าร้อนปั๊บ
แยกครับไข่ก็จะสุก
แตกมันแตก มา
ไข่สุกก็จะแยกเป็นเม็ด
ร้อนนี่ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวไปทำเองก็อยากจะให้มันเร็วๆหน่อยเนี่ยมันไม่ได้นะฮะแล้วจริงๆแล้วจริงๆต้องคนเนี่ยอย่างเบามือด้วย
ครับ ครับ
เชฟต้องบอกด้วยนะอันนี้ใช่ไหมต้องใจเย็นๆอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับคนเบาๆครับ ครับถ้าเร็วเกินไปก็แตกได้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไอ้นี่ใจเย็นท่านทำครั้งแรกๆอาจจะไม่ได้แต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้อย่างเงี้ยกรองเพื่อให้ได้ความเนียนนะฮะ
ครับ
แล้วอย่างที่เชฟบอกไปแล้วนะบูเล่นี่จริงๆครีมบูเล่ก็คือการ burn นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
burn ให้ได้ความหอมนะครับ
ของน้ำตาล
แล้วก็ มันจะมีความกรุบกรอบ
กรอบกรอบ
คุณอ๋อครับ
อร่อยมากคุณผู้ชมครับ
คุณอ๋อครับเขากินเนี่ยอะไรรายการนี้เขากินแค่แค่ชิมนะครับ
คือมันต้องทดสอบไปถึงข้างล่างครับเพราะว่าเรากำลัง
ครับเนื้อเนื้อมะพร้าวอ่อนก็กินได้ครับ
เรากำลังสงสัยว่ามะพร้าวจะมีผลไหมอะไรเงี้ย
คุณกินจนหมดเลยนะครับ
คุณผู้ชมเห็นตอนเขากรองไหมเนื้อมันถึงได้เนียนอย่างเงี้ยครับนี่คือเคลมบูเล่มันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับเนื้อข้างในมันจะเป็นเนียนเหมือนคัสตาร์ดเลยนะแต่มันจะมีความหอมและเสน่ห์ของมันคือตอนที่เราเจอกับตัวเป็นเกล็ดน้ำตาลข้างบนนะฮะมันเหมือนเป็นคาราเมลอ่อนๆแต่นี่เขา burn นิดเดียวแล้วใช้เกล็ดน้ำตาลเพราะฉะนั้นคุณจะมีการเคี้ยวกัดที่มันจะออกเป็นเม็ดน้ำตาลเล็กๆเป็นแผ่นอร่อยมากหอมจริงป๋าไอเนื้อมะพร้าวเนี่ยมันกินไปกับได้เลยคู่กับมันได้เลยใช่ไหม
กินได้กินได้กินได้ครับ ใช่ครับ
พี่เอครับ
ครับผม
หนูอยากจะรู้ว่า อันเนี้ยเป็นของต่างประเทศหรือว่าอะไร
ของ
ไม่ใช่อะ
ต่างประเทศครับที่
ฝรั่งเศส
ไม่เขาใช้มะพร้าวน้ำหอมแบบเราเหรอ
จริง ต้น
ไม่ใช่ฮะเรา
อ่า
ไม่ไม่ไม่นี่ปรับ
เราเรามาทำเรามา
อันนี้ผมมา create เองครับ
เรามาคิดเอง create เองฮะ
โอ้โหพี่เอ
ต่างประเทศใส่ถ้วยพี่
แต่
ใส่ถ้วยครับ
โก้
ใช่เออ
ใส่ถ้วย
หนูบอกเลยนะถ้าเป็นอาหารหวานนะสำหรับพี่เอนี่คือหนูเห็นคือว่าเป็นแค่รูปลักษณ์นะจริงๆแล้วฝีมือก็เป็นปรมาจารย์ตักมอเหมือนกันนะ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หรือว่าเป็นจอมยุทธมาจากเต้าหลินแต่จริงๆจะบอกเลยอะ
อร่อย
อืม
อร่อยมากนะพี่เอ
อืม
ครับ
แต่เสียอย่างเดียวหนูขออนุญาตนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวว่าพี่เอเวลาทำอาหารมาให้อาขนมอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามันไม่ไหม้อย่างเงี้ยพี่เอไม่ควรเอามาให้อาเขาเข้าใจไหม
อ๋อ
โอ้โหแล้วกินเป็นทีเด็ดด้วย
น่าเกลียดพี่เอ
ยังมีอีกครับยังมีอีกมีเยอะเลยครับ
นะฮะ
โอ้เดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่าผมจะต้อง
เอนี่เป็นคนน่าเกลียดมาก
ใช่ไหมอ่ะคือมันไหม้อะ
ทำครีมบูเล่มาไม่มีหน้าเลยไม่มีหน้าแบบนี้เลย
คุณผู้ชม
อืม
ลองไปแล้วลองสั่งหนูจริงๆแล้วปกติของหวานเนี่ยจะชอบกินหนูจองเค้กมะพร้าว
อืม
เนี่ยพี่
อ่อนกับเผือกอยู่
อืม
อ่ะมีเผือกแล้วด้วยเหรอ
แต่คุณผู้ชม
อืม
เมนูนี้นี้นะครับผมร้าน By Chef นะครับ
เบเกอรี่
เบเกอรี่แอนด์บิสโตร
Bakery and Bistro กับเมนูครีมบูเล่รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
แอนด์บริสโต ฮะ โหอร่อยพี่เออร่อยจริง
ต้องไปกินคุณผู้ชมต้องไปกิน
มัน คือมุมผมอะผมรู้สึกว่ามัน balance หวานได้พอดีเลยนะ
จริง แล้วมันหอมมะพร้าวอ่ะ
คือมันไม่ได้มีอะไรที่แหลมเปรี้ยวขึ้นมาเลยคุณผู้ชมแล้วมันหอมดีจังเลย
ครับ
พวกนี้เขาเป็นคนไม่กินหวานเขาไม่ได้ชอบหวานจัดมากสำหรับผมหวานอ่อน
อ๋อหวานอ่อนอ่ะอ่ะ
สำหรับผมผมพูดตรงเลยพูดตรงแต่ว่าคนทั่วไปอย่างนี้เพะเลย
เป๊ะ
ประมาณนี้
คนทั่วไปเพะเลยแต่ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมไปเมื่อกี้เติมน้ำตาลผมยังจำได้อยู่เลยหนึ่งร้อยสิบ
ฮะ
หนึ่งร้อยสิบถ้าผมไปถ้าผมไปขอเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่ง
อ่าใช่
เพิ่ม
อ่าเห็นไหมมันแล้วแต่คนแต่ว่าถ้าเป็นผมแต่ขอโทษนะฮะเค้กเผือกเนี่ยครับ
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้กินได้จริงเปล่าฮะ
กินได้จริงๆเลยครับ
มันมันมัน
จริงหรือเปล่าพี่พี่เอโอ้ตายแล้ว
มันไม่จริงมันจะจริงหรือเปล่าคุณโกะจะจริงเปล่าไม่รู้
คุณครับคุณข้ามตำแหน่งคุณมาเลยอ่ะ
และ ไอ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 มะพร้าวอะไรเนี่ยมัน
อันนี้เป็นมะพร้าวใบเตย
อันนี้เป็นเป็น mock up ใช่ไหม
เป็น mock up เป็น
ใช่ครับ
mock up
กินได้จริงเปล่าครับ
mock mock up กินได้ป่ะ
กินได้ครับกินได้
โอ้จริงหรือเปล่าพี่เอหนูไม่เชื่อคนง่ายๆหรอก
อ๋อกินโอ้
คุณผู้ชมนี่คือร้านชื่อว่า By Chef Bakery and Bistro นะครับอยู่ราชพฤกษ์
คุณกินอะไรก่อน
โอ้โห
ราชพฤกษ์ครับ
อยู่ราชพฤกษ์นะครับตรงข้ามกับโรงเรียนเด่นล่านะ
เค้กเผือก กิน อย่าตัดอย่างนี้
ครับ
เยื้องๆกันนะคุณ
เยื้องๆครับ
ต้องตัดอย่างนี้
ผู้ชมครับเรา
เยื้องๆ
ดิเฉียงทางนี้ดิ
เยื้องๆกัน
ครับ
ลองดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเค้กเผือกกินหน่อย
เป็นยังไง บ้า
นี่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 ลองดิ
คุณไม่ต้องถอยพี่เอไม่ต้องถอย
อืมอืม เอ้ยอย่าหนีพวกเราเลย
ครับ
เฮ้ยผม
หนีไงก็ไม่พ้น
คำเดียวเลยครับคำเดียว
ผมเกรงจังใจยังเลยอ่ะ
อือหือ เป็นไง
โหเผือกดีจังเลยอ่ะ
อันนี้มหัศจรรย์จริงนะไอ้เค้กเผือกเนี่ย แล้วเออเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงนะ
จะลองจะลอง
แล้วลองนะอืมอืม
ครับ
อืม
ใบเตยมะพร้าวอ่อน
แต่ครัวซองเขาก็สวยนะแบบ
เออไม่ได้เลยอย่างนี้เราก็ฉีกเลยเดี๋ยวนี่ใช่ไหมอันนี้ป่ะ
ยิงเลยยิงเลย
เอาเอาเอาครัวซองก็สวยอ่ะ
มานี่เลยอืมอืมอืมเอาไปเลย
ครับ
โอ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
อืม อืมอย่าไปเกรงใจ
อันนี้ผมใช้ของพรีเมียมหมดเลยครับ
อืม
กับแป้งฝรั่งเศสในฝรั่งเศส
อืม อืม
ครับ แล้วก็รีดโชว์หน้า
ชม
อืมร้านนี้ไปเถอะครับ
ร้านเลยครับ
ไปเหอะจริงๆ
ร้านนี้ไปเถอะ
เฮ้ยครัวซองดีเลย
แนะนำได้ไม่อายปากคุณผู้ชมไปเหอะเชื่อเลย
อือหือ
ไปเลย
ดีอ่ะ
สมนี่ทำมาเป็น
แถวไหนนะ
สามสิบปีนะเนี่ย
ครับ
พี่พี่พี่ตรงข้ามโรงเรียนเด่นล่า
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์
ครับเยื้องๆกันครับเยื้องๆกัน
อืม
เยื้องๆ
อยู่
ครับ
ไปเหอะคุณผู้ชมปักหมุดไปเลย
ราชพฤกษ์ เฮ้ย บานอฟฟี่บานอฟฟี่ได้ไหมบานอฟฟี่บานอฟฟี่บานอฟฟี่อ้าว
เออเมื่อกี้บอกจะกินเร็วเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว
ตักลงไปลึกๆครับจะมีกล้วยอยู่ด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูสิทธิ์ขอบคุณร้าน By Chef Bakery and Bistro ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก
เอาตายแล้วไอ้นี่บ้าไปแล้วนี่เนี่ยทำตัว
มันหอมมันหอมแบบหอม
ไม่ใช่ทำตัวไม่
ลงลึกลึกๆนะครับ
เลยอ่ะ ลึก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 
ลึก
ครับมันจะได้
ลึกลึก
ๆอ่า
ครับ
ทำตัวไม่ถูกต้องเนี่ยคุณอ้อ
ลึกลึก
หนูคน
หอมมาก
หนูคนเชื่อคนยาก
บานอฟฟี่อร่อยมาก
เฮ้ย
บานอฟฟี่อร่อยมาก
เฮ้ยคนทำมนุษย์มีแบบนี้มีด้วยเหรอ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
บานอฟฟี่อร่อยมาก
ท่านผู้ชมครับ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
เคล็ดไม่ลับดีกว่าอ่าเป็นเกร็ดความรู้
เคล็ดความรู้นะเคล็ดความรู้เกี่ยวกับ กุ้ง
แป้งมันเกลือเนี่ยจะช่วยดูดซับพวกกลิ่นคาวแล้วก็เมือกคาวของกุ้งออกไปได้ดีเลยครับ
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วจากนั้นก็ไปล้างน้ำให้สะอาดอีกทีก่อนนำไปปรุงครับ
กุ้งกุ้งมันจะดิดดิน
ไม่ใช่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 
ดิดดิน ไม่ใช่เหรอปลาน้ำเงินราดพริกครับ เขาทำอาหารได้รสบ้าน
น้ำซอสที่เป็นตัวน้ำผัดนะโอ้โหอร่อยมาก
เข้มข้น
มันเป็นเฉพาะตัวแล้วก็ไม่เหมือนใคร
เหรอ
ตลาดปลามีทุกอย่าง
ปลาต้องโกมีไหม
ปลาต้องโกไม่มี
<laughs>